โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ วันนี้ถึงคิวใครครับ ที่เราจะเล่น โมริสระ แสงอุษาใช่ไหม ตะลุยด่าน แล้วเราจะไปกันที่ ตัวอะไรดีกว่า ไป test skill ก่อนนะ เมื่อวานเราลืมไปสู้กับไอ้นี่เลยเนาะ เมื่อวานเราลืมเล่นไปสู้ เอาตัวไหนดี โอบิโตะ โอบิโตะ ชายสวมหน้ากาก โทบิ โทบิดีกว่า ใส่ชุดแสงอุษาเหมือนพวกนี้ เพนเราเล่นแล้วเนาะ ไม่ได้เล่นนานครับ ลืมว่าเล่นตัวไหนไปบ้าง <laughs> เฮ้ย เดอิดาระ เดอิดาระยังไม่ได้เล่น วันนี้อยากเล่นครับ โทบิ เขายังปิดบังหน้าตาอยู่นะ โทบิมีชุดเดียวครับ ลุยสิครับ test skill นะ ปึ้ง ไหน อันนี้ skill พิเศษ ปิ้วปิ้วปาระเบิด2ลูก กดอนาล็อกแล้วกด B ครับ จิ้ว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  <laughs> อ่ะ มาดูกันท่านี้ทำอะไรได้ ดำดิน อ๋อ มันฝังระเบิดไง เพื่อจับ ชาร์จพลัง อ๋อ ใจเย็นครับ ใจเย็น เอ้ย มาดูมันวิ่งดิ ตลกดิ ฝังระเบิด คือมันไม่โดนอ่ะ มาต่อยสักหน่อยสิ ไม่นะ ล้ม โทบิตอนล่างนี้มันจะทำแนวออกตลกตลกนะ แนวเด๋อเด๋อด่าด่า เฮ้ยซุปกระเด็นมา ชาร์จพลัง ดำดิน อ้อยอ้อย ดำดิน ตึมตึมตึม มันแค่นี้เองเหรอ ท่าแรก เฮ้ยซุป ถอยก่อน ถอยก่อน ชาร์จ ไม่โดนจ้า ดำดินใส่ เออจับ ไม่ได้การแล้ว มัวแต่ใช้ท่าแรก ผมอยากรู้ไงว่ามันทำอะไรได้นะ เป็นอันติ จับ เฮ้ย มันแนวดำดินอย่างเดียวเลยเว้ย เฮ้ยซุป ชาร์จ เฮ้ยซุป ดำดิน เวบ เวบ จับ ไม่ให้จับด้วย เฮ้ยหยุดหยุดอันติ เอาระเบิดไปกิน คาถาทุ่งระเบิด ฉันน่ะ ถึงเวลาต้องอะไรถึงเวลาทำก็ทำได้อะไรอันนี้ติด <laughs> เอ้ยมันแนวตลกนะโทบิร่างนี้ แนวเดอเดอด่าด่าครับไม่เปิดเผยตัวตน โทบิ มีลูกตาอยู่ลูกเดียวไงเลยหน้ากากเลยต้องเป็นรูเดียว ใช้ได้ใช้ได้ skill ใช้ได้เมื่อกี้ ulti นะ ว้าว กระเด็นไปครับ ผมไปฝึกมาไม่ได้เล่นนานก็ต้องมีการฝึกมาบ้างคาถากับระเบิดครับ คาถากับระเบิด ดาวกระจายก็ปกตินะ ดาวกระจายก็ปกตินะ นี่เนี่ย คาถากับดักระเบิด ชาร์จพลังก่อนหมดหมด เฮ้ยทำไมมันชาร์จพลังนานจังวะ คาถากับดักระเบิด แค่นี้2ลูก3ลูก จิ้วจิ้ว โจมตี กระทะเต็มหน้าเลยกะว่าจะเข้าไปโจมตี เฮ้ยถอยถอย คาถากับระเบิดมันระยะไม่ไกลนะเนี่ยดูนะหมด เฮ้ยทำไมผมชาร์จมัน delay วะ เดี๋ยวก่อนนะชาร์จเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง delay ไอ้ก็ไม่ delay นะ ดุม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  นี่แน่ โจมตีลงล่าง กระทะตะหลิวมาหมด เดี๋ยวก่อน โจมตี เฮ้ยเจ้า ชาร์จ นี่ นี่แน่ ดำดิน ดึม ดึม <laughs> เป็นไงล่ะโดนระเบิดเราเข้าไป กับดักระเบิด เฮ้ยก็มาถึงตัวเลยนี่
俺ってやるもんでしょ。
ฉันนี่เก่งไม่เบาเลยใช่ไหม ระยะกลางเหรอเมื่อกี้ผมอยู่ตั้งไกลนะมันก็ไปดำดินอยู่ตรงหน้าเลย ต้องให้ศัตรูยืนเฉยๆ พอเป็นแล้ว พอเป็นแล้วฮึบอันไงล่ะอันติ ฮึบไม่สำเร็จแป๊บ ดำดินบุ้มบุ้มบุ้มอ้าวไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ป้าเมย์ขอเตะธรรมดาดูดิ นี่นะ ยังเตะไม่สำเร็จเลย มันเตะช้าๆนะ <laughs> หัวหม่ง <laughs> หัวหม่ง ปาระเบิดใส่ อึ๊บ ดำจับอันนี้จับตึม เนตรมันดีนะเนตรมันเคลื่อนย้าย ได้ ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะฮึซึบ อันติเอาไปเลยจึ๊ม ดำดินทุ่งระเบิด ฉันน่ะ ถึงเวลาต้องทำได้แล้วก็ติด แล้วก็ติด ตึมกระเด็นไปด้วย น่าจะสู้เอ้ยเรายังไม่ได้ระเบิดพลังนะไม่รู้ว่าโทบิระเบิดพลังจะเป็นยังไงด้วยเดี๋ยวไว้ระเบิดพลังด่านโหดๆที่เราเคยเล่นไปอยู่ประจำด้วยกันเมื่อวาน อิจิจิผมไม่ได้ไปเล่นด่านนั้นเลยเนาะไปเห็นมันหลายร่างนะไง จะ30นาทีก็เลยไม่ไปเล่น วันนี้ก็ไม่น่าถึง30นาทีแล้วก็เล่นได้ แต่ระเบิดพลังก็เป็นตัวส้มๆอ่ะอิทาจิอ่ะ ดำดินดำดิน อะไรจ้าแม่หนู จับ กระเด็น ตึม กระเด็นไปโดนระเบิด ว่าไงว่าไงเข้ามาเฮ้ยซับกระเด็นจ้า ปาระเบิดใส่จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว <laughs> เออ ถ้าเป็นอันติไหนดูอันติ ดำดินทุ่งระเบิด อันติไปไม่ไกลนะ โอเคอันติไปไม่ไกลอันติประมาณกลางๆดำดินดำดินกลางๆเฮ้ยซุปกระเด็นไปจ้าถ้าไม่อันติล่ะ เฮ้ยซุป เฮ้ยซุปเฮ้ยไปอยู่ข้างหลังเลยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไปอยู่ข้างหลังได้ใช่ไหมเราพอเราโผล่ข้างหลังแล้วเราก็จับคุมได้ไหม ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ถอยหลัง เดี๋ยวลองไปอยู่ข้างหลังนะ เฮ้ยซุป ไม่โดนจ้าเฮ้ยซุป จับ ไม่ได้ฮะ ผมจะลองคอมโบ โดนเต็มๆ เฮ้ยซุป นี่ไงมันโผล่ข้างหลังเลย เอาไหมเฮ้ยซุป ไม่ได้ฮะ อ้ออ้ออ้อ เฮ้ยซุปวิ่ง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  <laughs> ไอ้ดู ดู ดูโทบิวิ่งดิดูนะเดี๋ยวดูนะวิ่งแบบเร็วๆดูดิ <laughs> ตลกไหม <laughs> ดูดิดิอันนี้ถอยหลัง วิ่งหนบเอ้ยจุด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  เดี๋ยวก่อนเล่นกับฮานาบิก่อนเอ้ยเจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊ เออลื่นลื่น <laughs> ตลกดีไหม โอ้โหดำดินไปโดน ดำดิน นี่แน่ ลาก่อน นี่แน่ โอ้โหมันเตะช้ามากเลย โดนปิดท้ายท่าจบ มาเฮ้ยซึบเฮ้ยซึบเฮ้ยซึบเดี๋ยวก่อนใจเย็น บากโอ้เล่นเยอะเล่นเยอะเอาไปเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เอาไปเลยทุ่งระเบิด เรียบร้อยครับ ระยะกลาง ชินแล้วชินแล้ว อาเดอาเดระเบิดสิครับอาเด กระเด็นไปเลย
どうです？俺の活躍ぶり。
นี่แหละการต่อสู้ของฉันน่ะ <laughs> โทบิ ทำเป็นเท่โทบิ มาถึงด่านโหดแล้วด่านที่เราเล่นกันเป็นประจำ ระดับอ้าวกดผิด ไปกด B ออกซะงั้นกด A สิ โทบิ โทบิ นี่เลยเรายังไม่ได้เล่นเนอะยังไม่ได้เล่น มีร่างเดียว ย่อ ว่าไงกาละนี่แน่ การโจมตีของโทบิมันจะเชื่องช้า แต่หนักหน่วงเอาไประเบิดนี่ไงเฮ้ยมาโผล่ข้างหลังเว้ย เฮ้ย เฮ้ยย่อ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  นี่แน่ถอยหลัง เราก็ไอ้นี่ไปด้วยนะหล่นไปด้วยแต่เย็นไม่โดน ว่าไงว่าไงเราแปลงร่างได้ เรามาแมปนี้เพื่อแปลงร่าง เฮ้ยร่างนี้เข้ม ร่างนี้เข้ม คาถาลูกไฟยักษ์ครับร่างนี้ โอ้ ลูกไฟกี่ลูกอะ คาถาลูกไฟยักษ์2ลูก double นี่แน่ นี่ตีธรรมดาโอ้ตีธรรมดาอย่างโหดอะเฮ้ยโหดครับโหด โหดครับ แต่ร่างนี้ก็เป็นแบบฝังระเบิดโอ้ยโดนทราย หาพลังปาระเบิด นี่เน่นี่เน่ ทุ่งระเบิด ไปเลย อุ้ยไม่โดน กาลามันล็อกหลบ ทุ่งระเบิดไม่สำเร็จ ทุ่งระเบิดโอ้โหโดนรัวๆเลยเว้ย เฮ้ยซึบโอ้โห อุตส่าห์จะกด skill ทุ่งระเบิด จึ๊ม ไม่สำเร็จอีกแล้ว นี่มันอะไรกันเฮ้ยซึบ เอาไป ไม่สำเร็จอีกแล้ว เฮ้อ ระเบิดเอาไปเลยต่ำเอาท่าแรกมา ท่าแรกฝังระเบิดนี่แน่ ลาก่อนไม่เล่นแล้วอุตส่าห์จะปิดฉากด้วยอันติ
今度からこういうのは先輩にやってもらおう。
คราวหน้าพี่จัดการดีกว่า บีเลยเล่นเยอะ เราจะได้รู้ skill เขาไง เฮ้ยแต่ชอบตอนแปลงร่างอ่ะ เดี๋ยวไว้แปลงร่างช่วงหลอดเหลืองดีกว่าตอนนี้ศัตรูหลอดเขียวกระเด็นไปสิครับ เอาไประเบิดผมไม่กินจิ้ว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  ปาระเบิดนี่เด็อุ้ยปาระเบิดไม่สำเร็จ อุ้ยช็อกเลยโดนตุยท้อง เดี๋ยวก่อนครับคุณลุงครับคุณลุงครับใจเย็น เอาระเบิดผมไปกิน นี่แน่ ผมยังอยู่ผมยังอยู่ มานี่ นี่แน่ โทบิโตะโทบิโตะอะไรเล่าโทบิเฉยๆทำไมมันเตะไม่ไปวะเฮ้ยเฮ้ยถอย ปาระเบิดใส่หน้าจิ้วจิ้ว <laughs> เอาไปดำดิน เฮ้ยทำไมไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดนจับ <laughs> โหเมื่อกี้นี้ดำดินตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่โดนอีกแล้ว ชาร์จพลังเลยชาร์จพลังด่วน ระเบิดเลยว่ะระเบิดระเบิดแปลงร่าง เนตรวงแหวน3ดวง เฮีย เฮียเฮีย เฮียเฮีย ไม่สำเร็จ เฮียเฮียเอาให้ combo ให้จบ combo นี้ไม่จบ combo สักที ไม่จบ combo สักที โอ้โหดูดิ ลุงแกหลบได้หมดเลย นี่ นี่นี่จบ combo แล้วเหรอ
疲れたっすよ。
ฝังระเบิดตำตำ
え、マジでもう終わりっすか？
พอเป็นเนตรวงแหวนแล้วแค่ ใช้มือตบซ้ายตบขวาอย่างเงี้ย <laughs> เห็นว่า พอแปลงร่างเป็นสุดยอดแล้วเอามือตบ เมื่อวานเราก็แปลงร่างเหมือนกันทั้งสองร่าง
あの力、あまり使いたくないけど。
ฟิง ว่าไงจ๊ะ ฝังระเบิดตึงตึงเฮ้ยถอยถอยจ้า เฮ้ยย่อ นี่แน่ เดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นจ้าใจเย็นจ้า ฝังระเบิดระยะไกล โอ้โหมาถึงนี่เลยไกลมาก ไกลมาก ดูดิทำไมเราเตะแล้วทำไมมันโอบิโตะมันไม่ ระยะประชิดไม่ work เหรอ ไม่ work เหรอ หรือว่าเพราะมันบินไปครับบินหนี อุ้ยโดน คุม เล่นด่านนี้ฝังระเบิด โอ้ย หลบไปหลบไป หายตัวไม่ได้แล้ว หายตัวไม่ได้แล้วฝังระเบิดหมดหมด อ้าว จับ นี่เน่นี่เน่จิ้มจิ้ม อย่าชาร์จพลังสิ แปลงร่าง เน็ตวงแหวนคาถาลูกไฟ double double นี่นี่นี่ คาถาลูกไฟ double ลูกไฟ double ระยะประชิด ระยะประชิด เห็นป่ะ นี่แน่เอาลูกไฟ เอาหมด ใจเย็นครับหมดหมด ฮึบจับทิม เอ้ยมันขุดเรามาได้ไงวะ ใจเย็นจ้า โอ้ยหมดแล้ว เอาระเบิดผมไม่กิน เดี๋ยวก่อน นี่จับ ทีนี้เสียบแล้วก็โลนระเบิด เอาไปทุ่มระเบิดต้องโดนแล้วล่ะ หลบอีก นี่นี่ลาก่อน ลาก่อน เก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้วเดี๋ยวเราตายครับ
どうです？
ตัดบทกัน
俺の活躍ぶり。
เฮ้ย ชักเก่งขึ้นเรื่อยๆหรือเราเล่นมากไปหน่อย <laughs> อุตส่าห์ไปซ้อม skill มาซะดิบดี เอาแล้วเซนจูเนี่ยแหละเฮ้ยผมอยากเล่นเซนจูเหมือนกันนะ เฮ้ยมังกร นี่เน่นี่เน่ จับ ทิม นี่แน่ระยะกลางเหมือนกันนะ เอาไปวางระเบิด ไม่โดนไม่โดน มาเลยครับท่านเซนจูครับวางระเบิดท่านเซนจู หลบเก่ง หลบเก่ง ชึบตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยบวกต่อไม่ได้เว้ย นี่ไงนี่ไง วางต่อตุ้มตุ้มตุ้ม ทำไมผมบวกท่านเซนจูต่อไม่ได้วะอุตส่าห์ดำดินมันดีเลยเหรอ นั่นไง คาถาไม้ ทุบหัว ชาร์จพลัง ชาร์จ สะท้อนออกไปสะท้อนออกไปแล้วผมกดอันติตอนนี้ล่ะ เฮ้ยซึบไม่สำเร็จเฮ้ยซึบ เฮ้ยซึบถอยก่อนถอยก่อนอ้าวอ้าวไม่โดนดำดินตุ้มตุ้ม อ๋อมันดีเลยพอมันไอ้นี่ออกมาแล้วมันดีเลยครับ นี่เนี่ย ผมจะตาย ปาระเบิดก่อน ดำดิน ตอมตอมตอม เอ้ยเจ้าหูจะวิ่ง แย่แล้ว เอาระเบิดไปก่อนครับ อันติแบบสวยงาม ซึบ ผมจะตายเอาครับเล่นเยอะเพราะเซนจูเก่งมาก
俺。よいしょっと。あらら。
ผมจะวิ่งเข้าไปต่อย โทบิมันกระโดดข้ามซะงั้นนะ <laughs>
なんだ、強いと思って損したな。
มันเก่งคาถานะ ไม่เก่งเตะต่อยครับเพราะเตะต่อยแล้วมันชอบว่าวอ่ะ ผ่านไปเลือดเขียวมาหน่อยนึงยังดี ระเบิดพลัง เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ระเบิดพลังนี่หว่า ระเบิดตั้งแต่ต้นเกมนี่แหละมาเนตรวงแหวน เนตรวงแหวนอันเดียว นี่แน่รัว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 คาถาไฟบุ้มบุ้มบุ้ม ระยะประชิดไปเลยเฮ้ยหลบ คาถาไฟบุ้ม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  ชาร์จเข้าใกล้เหรอมานี่ มานี่ หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า วางระเบิดใส่ตำตำเห็นป่ะมันยืนเก๊กมันมีดีเลย์ครับ เห็นนะเฮือโดนจนได้ เฮือลุกขึ้นมา ถอยหลัง ถอยก่อนถอยก่อน อันติยืนชาร์จใช่ไหม ยืนชาร์จเหรอ พุ่งระเบิด ติด <laughs> ติดตลอด มีอยู่ท่าเดียวโทบิ ชาร์จพลัง เอาระเบิดไปกิน ไปนะ เล่นดีๆเล่นดีๆ เดี๋ยวเจออิทาจิแล้วมันไม่ไหว สวยแล้วสวยแล้ว เอาระเบิดนี้ไป นี่แน่นี่แน่ ฝังระเบิดได้ไกลมาก
今度からこういうのは先輩にやってもらおう。
โทบิมันไปกับใครวะไปกับไอตัวที่ปั้นดินระเบิดวะ ที่มันออกไปทำภารกิจ เฮ้ยเลือดเขียว สู้กับ อิทาจิได้อยู่ สบาย สบายต้นเกมเข้ามาก็ต้องกระเด็นแล้วล่ะไหน แล้วทำไมเรากดอติไม่ได้นี่แน่ อีกา อีกา นี่แน่ ฝังต่อฝังดินต่อกดโจมตีไม่ได้ โอ้โหเก่งมากปิ๊ดปึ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 ๊ด เฮ้ยมัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถอยหลังตอนผมเล่นมันตึ๊ดตึ๊ดถอยหลังมา เฮ้ยซึบ นี่แน่ป้องกัน เฮ้ยซึบ จับทิม แล้วก็โดนระเบิด ระเบิดพลังอ๋อ อะไร ขอชาร์จก่อนนี่แน่อีจิ มานี่มาโดนไฟลูกไฟ กระเด็นไปสิลูกไฟเอาไปแจกลูกไฟ คาถาลูกไฟ เก่งมาก อ้าวไปไหนนี่มานี่ขอตบหน่อย มานี่ ตาม เก่งใช่ไหม หมดลูกไฟหมดลูกไฟ วูวูวูโอ้โหล่างหมดแล้วไอ้นี่หมดแล้วด้วยอ่ะ นี่แน่ หายตัวเก่งหายตัวเก่งระเบิด ไม่โดนระเบิดเราฮะ อันติ ซึม เต็มเต็มโอ้โหอิจิมาพุ่งมาจังหวะดีติดตั้งเรียบร้อย ต่ำเหมือนท่ามันไม่โหดนะแต่มันก็ตลกดี ทิมตูดแล้วก็ระเบิดรอ <laughs> เนตรวงแหวนที่สามารถ ระเบิด เฮ้ยทำไมกดไม่ติดจับ นี่แน่ เอ้ยนี่แหละอีกามาก็ทิมกลับปาระเบิดใส่ แล้วก็ทิมนี่แน่เฮ้อ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ นี่นี่นี่ เฮ้ยซึบ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยซึบ อันติใส่เฮ้ยซึบ เรียบร้อยโอ้โหไม่เรียบร้อย เฮ้ย ไม่เรียบร้อยอีกแล้ว ตบไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกจ้า เอาไปเฮ้ยซึบ ผมจะปิดฉากให้มันสวยงามสักหน่อย ดูซาสึเกะเอ้ยไม่ใช่ซาสึเกะอิทาจิไปดิ อิทาจิหลาก่อน ดำดิน ตืมโอ้โหอติชนกัน เฮ้ยซึบมันต้องโดนแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่โดน เดี๋ยวก่อนเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว ถอย เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวก่อน อิทาจิต้องตายแล้วเวลาจะหมดเวลาจะหมด <laughs> เล่นท่าเยอะครับ เอาละครับจบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ก็เล่นขำๆนะตัวนี้ขำๆหนุกๆดี มันกวนดีอะ แล้วมันก็ตลกดีอะวิ่งลื่นนู่นลื่นนี่ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ครับ เอาล่ะครับ ก็คงต้อง ตัดจบแบบการ์ตูนไทยไปกันก่อนนะโทบิ